โอ้หั่นยากเนาะ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้าน้าอาของเฮา พ้อกับบ่าวตะวันคือเก่าครับ ช่องสมุนไพรไก่โตครับ <coughs> นี่บ่าวตะวันก็ บ่มีหยังหลาย มา หั่นสมุนไพรครับไว้อบเนื้ออบตัว ที่บ่าวตะวันหั่นอยู่ตอนนี้ก็คือ อันนี้เอิ้น ขมิ้นชันครับหรือว่าขมิ้นชันบ้านเฮานี่แหละ สรรพคุณก็ช่วย เซาปวดแข้งปวดขา ผดผื่นคัน ครับ อันนี้จะ หอมแบบหอมขนาด อันนี้บ้านเฮาผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ใส่ฝนเนาะครับเนาะแล้วก็เอาน้ำใส่ มาทาที่เป็นผดผื่นคัน ก็หายครับ ขมิ้นชันนี่ ก็หายากอยู่ครับขมิ้นมันมีหลายแบบเดะ มีทั้งขมิ้นชันขมิ้นกินได้หัวน้อยน้อยนะขมิ้นทองโอ้ ไล่มาบ่เบิดดอกครับ โอ้หอม แต่ว่าไอ้ที่ผมหั่นอยู่นี่ผมสิเอาไปเฮ็ด บ่าวตะวันสิเอาไปเฮ็ด อ่า สมุนไพร อบโตครับ อันนี้ครับนี่ อบใส่อันนี้ แต่นั่งหั่นอยู่นี่ก็หอมนะครับ เดี๋ยวหั่นนี่แล้วก่อนครับ แต่ก็มีอีกตัวหนึ่ง มีอีกอันหนึ่งครับ ที่เอาหั่นใส่กัน คือบ่หอมปานใดแล้ว <laughs> หอมอยู่ครับหอมอยู่ ครับอันนี้คือไพลเนาะครับเนาะ หว่านไพลบ้านเฮานี่ล่ะ ใส่อบโต แก้ปวดแข้งปวดขาเฮ็ดให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง เลือดลมไหลเวียนดี นะครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดคือบ่าวตะวันเฮ็ดนี่ล่ะ แต่ว่าหั่นหั่น น้อยๆบัดนี้อย่าลืมไปตากแดดเด้อล่ะ <laughs> ถ้าบ่ไปตากแดดนี่ มันสิบ่หอมเวลาเรามาต้ม คือมากินแบบสดก็กินได้เด้อไผ่นี่ กินแล้วตดอยู่เบิดมื้อเลยนี่ <laughs> ไผ่นี่เป็นสมุนไพรใกล้ตัวอีกอย่างหนึ่ง ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าเป็นว่านกันผี แต่ว่าตามตำราสมุนไพรเพิ่นก็เอามาเข้ายาหลายหลายตัว เพราะว่าอันนี้มันช่วยในเรื่องท้องอืดได้ ท้องอืดท้องเฟ้อ ขับลมในกระเพาะเนาะครับเนาะ เอาตอนก้มหน้าก้มตาหั่นอย่างเดียวแล้ว ฟ้าวหั่นฟ้าวแล้วล่ะครับ เดี๋ยวสิบ่ได้ตากแดด สิบ่ทันตากแดดมื้ออื่นให้มันแห้ง เพื่อสิได้เอาไปเฮ็ดสมุนไพรอบตัว แต่ว่ามันก็ยังบ่เบิดแค่นี้เด้อครับเด้อสมุนไพรอบตัวนี่ แต่ว่าหลักๆนี่คือต้องมีแหละสองตัวนี่ ไพลกับขมิ้น แต่ว่าขมิ้นนี่ขมิ้นชันนี่ดีสุดแล้วในบรรดาขมิ้นนี่ เบิ่งสีเนาะ <laughs> ว่าเป็นแครอท หอมตะไนาย สรรพคุณก็คือจั่งบ่าวตะวันเว้าไปนั่นล่ะครับ ช่วงนี้ฝนก็ตก บางคนก็มักเป็นผดผื่น เอาตัวนี้ไปฝนทาได้เลยเนาะครับเนาะ ฝนแล้วก็เอาใส่น้ำทาได้เลย หายแน่นอน บ่เชื่อก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ ที่บ่าวตะวันเว้าไปนี่ บ่ได้เว้าสุ่มสี่สุ่มห้าครับ มันมีแนวทางของมัน คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ มันสิหั่นบ่แล้ว ฟ้าวหั่น คลิปหน้านี่ก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งว่าสิเอาอิหยังมาลง แต่ว่าก็เป็นสมุนไพรใกล้ตัวเรานี่ล่ะ บางอันเราอาจจะคาดบ่ถึงพร้อมว่ามันเป็นสมุนไพรตัวใด สำหรับมื้อนี้ครับ คลิปนี้บ่าวตะวันก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ